สวัสดีค่ะ นี่ สองต้นนี้จำได้ไหมคะ ก็เป็นต้นสีหยกที่ พบได้ เลี้ยงไว้นะคะ แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่แบบเอาไปโชว์ที่เซ็นทรัลแล้วเขาต้องไปอยู่ในแอร์นะ กลับมาก็เลยเป็นแบบนี้ กลับมาก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีการเอียงลำต้นปลูกนะคะ มีการเอียงลำต้นปลูก แล้วเขาก็เลยแคะแบบนี้ ส่วนต้นนี้ไม่ได้เอียงแต่กรีดไปเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้ไม่ได้เอียงแต่กรีดไปเรื่อยๆ แล้วก็เลยแคะนี่ นะคะ นี่ใบที่เหี่ยวเห็นไหมคะ ก็ก้านยาว แล้วก็กรีดไปเรื่อยๆ เขาก็จะแคละลงเรื่อยๆ แบบนี้ทรงแบบนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็กำลัง ดูแลขึ้นใหม่นะคะ ดูแลเพิ่มขึ้นก็คือ ก็มีช่วงหนึ่งก็ คือปุ๋ยอะใส่ปุ๋ยได้แบบ ไม่ต่อเนื่องอะก็คือก็ใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วยใช่ไหมคะ ช่วงหนึ่งก็หยุดไปนะคะหยุดใส่ ถามว่าทำไมก็ไม่ได้ใส่ <laughs> นะคะ แล้วก็เลย เห็นอาการไม่ค่อยดีก็เลย เอามาใส่นะคะ ก็เลยได้ใบเขียวกลับขึ้นมาอีกนะคะ สีก็เลย เข้มขึ้นมานะคะ เป็นสี เขียวอ่อนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ซีดไป ก็ วันนี้ก็จะมาแต่งนะคะ คือบอกแล้วว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยอ่ะ เนี่ยพอหยุดใส่แล้วก็มาใส่ แล้วเราก็จะเห็น แล้วเราก็จะได้ความรู้อะไรบางอย่างที่เราหยุดทำ เราก็รู้ว่าอ๋อถ้าเราหยุดใส่ คลอโรฟิลมันก็จะไม่เกิดความเขียวมันก็ไม่ขึ้นนะ พอเราใส่ไป ขึ้นมา อันนี้ก็จะแต่ง อันนี้ออก อันนี้ออกว่าไม่สวยละ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยเพิ่มนะคะ ก็เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย บางคนถามว่า จะต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่ ต้นมะพร้าวมีความแข็งแรง ใส่เข้มข้นได้อะ คือพบก็เคยทำคลิปใส่ให้ดูนะ จริงพบไม่ได้ หลอกทุกคนนะ คือบางทีพบใส่เพียวๆเลย พบรดน้ำแล้วก็ใส่เพียวๆก็ไม่ตายเขางามดีด้วยซ้ำ นะคะ ก็เลยบอกว่า มันอยู่ที่ว่าเราใช้กับอะไร ถ้าสมมุติใส่กับพวกผักอ่อนๆ พวกผักที่ใบบอบบางอะไรแบบนี้ คือก็ต้องผสมน้ำแล้วก็ รดใช่ไหมผสมน้ำรด แต่กับ ต้นมะพร้าวเนี่ย เวลาเราใช้เนี่ยเขาเป็นไม้ใหญ่ ความ แข็งแรงเขามีมากกว่าพวกผัก เหล่านั้น ก็เลยสามารถที่จะใช้เข้มข้นได้ สมมุติว่า เอามาสัก ประมาณ ยังไงอะ ไม่มีไอ้นี่อะ คือสามารถใส่เข้มข้นได้ไม่ตาย นะคะ ลองใส่ได้ไม่ตายพบก็ลองใส่บางทีพบใส่เพียวๆบางคนบอกให้บางคนพบก็ได้คำแนะนำจากเพื่อนในกลุ่มนั่นแหละในกลุ่มบอนไซว่าเขาเมืองไทยนี่แหละ เขาบอกว่า ใส่หนึ่งฝา น้ำอ่ะ คือเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ใส่ขวดใช่ไหมแล้วก็ฝาที่แบบปิดอ่ะ เขาบอก 1-2 ฝา ใส่เนาะผสมน้ำ พบใส่มากกว่านั้นอีก งามดีด้วยนะคะงามดีด้วย คือเขามีความแข็งแรงเขารับได้แล้วก็ คือมันเป็นชีวภาพอะยังไงมันก็ อ่อนกว่าเคมีอยู่แหละ ผมคิดอย่างนั้นนะ สีหยกเนี่ยพบมีแค่2ต้นนะคะ2ต้นที่เคยลงไปนะคะ คนที่ติดตามอยู่ก็ คงจะเห็นนะคะว่า ตอนนั้นน่ะเขาสูงอยู่นะ ตอนนั้นที่ทำก็สูงอยู่พอสมควรแหละ เนี่ยเราพบก็กรีดเรื่อยๆไม่ได้ตัดยอดนะไม่กล้าตัด ไม่กล้าตัดยอด ถ้าตัดยอดไปไม่ ก็คิดอยู่ว่าจะแตกไหม คือเดาใจไม่ถูกไม่เหมือนกับต้นมะพร้าวต้นที่เขาเขียวปกติอ่ะ เขาเขียวปกติเราก็ยัง คิดอยู่ว่า มันหาง่ายกว่าไง มะพร้าวปกติทั่วไปอ่ะมันหาง่ายกว่าเราก็กล้าตัด เราก็กล้าที่จะเสี่ยง แต่มะพร้าวสีแบบเนี้ยก็ไม่กล้าเสี่ยงก็เลยกรีดไปเรื่อยๆสมมติว่า เพื่อนๆเนี่ย ไม่กล้าตัดยอดไม่กล้าเขียงอะไรเงี้ย ก็ ให้ใช้เทคนิคเนี่ยนะคะกรีดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แคละเอง อันนี้ก็หลายเดือนอยู่แล้วเนาะ หลายเดือนอยู่เหมือนกันค่ะต้นนี้ ก็จะกรีดไป ทำการกรีดก่อนนะ ทุกคนคะ พบก็นั่งแต่งไปเสร็จแล้วพบก็มาเห็นว่า ใต้ใบเพิ่งจะสังเกตเห็น นี่ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย เขามีเพี้ย เห็นปะ เยอะมากอยู่ใต้ใบ ก็เพิ่งเห็นอะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าที่เขาดำๆเนี่ยเป็นเพราะว่า โดนเพี้ยกินอะ โอ้เพิ่งเห็น ต้นนี้ไม่เห็นต้นนี้มันอยู่ใต้ใบเดียวแต่ต้นนี้คือเป็นทั้งต้นเลย เดี๋ยวพบจะเอาน้ำล้าง เอาน้ำล้าง ก็ ฉีดให้เพลี้ยมันหลุดไป ถ้าเอาน้ำฉีดออกไม่หมดก็ เอาผ้าชุบน้ำเช็ด เอาผ้าเช็ดน้ำแล้วก็ เอามา ลูดออกเอาผ้าลูดออก ข้างใต้นะคะ เพิ่งเห็นจริงๆ สดมาก เพิ่งเห็น โอ้ยถ้าไม่เห็นนี่ก็ ถ้าไม่หยิบมาแต่งนี่ คงกินจนตายนะเนี่ย ไม่หมดไม่หมด ล้างตัวออกให้หมด เมื่อเช้าเพียแป้งนะ คลิปที่ลงมาตอนสาย อันนี้เพี้ยอะไรคะดำๆ ผมไม่ค่อย รู้จักสายพันธุ์เพี้ยสักเท่าไหร่ โอ้ยรากฝอยเยอะมากเลยอ่ะ น้ำมันชะดินไป โอ้เพิ่งรู้ว่าใบมันเป็นแบบนี้ เพี้ยอยู่ข้างใต้ ก็สังเกตนะคะ ใครที่เลี้ยงแล้วแบบใบมันดำอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่รากอย่างเดียว ตอนแรกพบคิดว่ารากเขายังไม่เดิน เพราะว่าพบกับ ต้นไหนกลับวะ กลับต้นเดียวดิต้นนี้กลับ แต่พบก็งงว่าต้นนี้ทำไมมันเป็นไปด้วยอ่ะ เพิ่งเห็นเนี่ยแหละนะคะ เพิ่งเห็นจริงๆ ก็ เวลาเจอเพี้ยอะไรเงี้ย ผมก็จะเอาน้ำล้างเอา ผมไม่ได้ใช้สารเคมี หมดแล้ว แล้วก็เอา ไปเลี้ยง ดังเดิม ตรงไหนยังไม่หมดนะ ใช้นิ้วลูดเลย แล้วก็ยกมาตั้งตรงนี้ ให้รับแสงแดดอ่อนๆพบว่าพบจะต้องใส่ปุ๋ย ให้สักหน่อยแล้วแหละค่ะ จุลินทรีย์หนองอ้วย ใส่ปุ๋ยเลยละกัน อันนี้ พบไปตักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะผสม กับ น้ำ ปกติเขาจะผสมกันเยอะนะคะ ผสมน้ำเยอะกว่านี้เนี่ยพบผสมให้ดูเลย นะ ว่าพบผสมแบบนี้แล้วพบใส่แบบนี้จริงๆกล้าใส่ให้ดู เดี๋ยว จะได้ไม่บอกว่าพบ บอกไม่หมด ลดไป โตไวๆนะ ประมาณนี้ ตรงนี้ด้วย ใส่เท่านี้พอแล้วก็ต้นนี้กำลังจะแตกยอดใหม่ ต้นนู้นเคยใส่แล้วไงใส่ไม่นานเนี่ย ก็เลยไม่ใส่เยอะ ไปไหนต่อ นี่ต้นนี้ที่ตัด กะลา ไม่ใช่ตัดดิเขาก็ได้เวลาหลุดแล้วแหละนะก็แค่เอาออกไป แล้วก็รากเขาก็แตกใหม่ นี่เขาแตกรากใหม่เร็วมากเลย นี่ให้กินหน่อยให้กินหน่อย อันนี้3ยอด ลดไป เนี่ยใส่ให้ดูจริงๆเลยนะคะ ใส่ตรงไหนอีก ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้สวยมากเป็นป้องเลยอะ ใส่นี่ด้วย ใบสะระแหน่ นี่ต้นนี้ ต้นนี้เห็นไหม เห็นรากไหมคะ รากใหม่ๆ ปิดไว้ปิดไว้ เลอะ มีกลิ่น ชื่นใจ มาเดินตากแดดทำไม นี่ สองยอด มาใส่จริงๆใส่ให้ดูนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า เย้